สวัสดีครับวันนี้พบกับโบ๊ทเช่นเคยนะครับหลายๆท่านสงสัยครับลูกค้าหลายคนเนี่ยอยากจะเข้ามาที่ร้านครับแต่ว่าเดินทางมาไม่ถูกร้านมายังไงเดินทางมาเส้นทางไหนได้บ้างนะครับวันนี้เนี่ยโบ๊ทจะพามาบอกครับว่ามายังไงนะครับ วิธีการเดินทางมาจากบางใหญ่นะครับโดยคุณลูกค้าเนี่ยจะเดินทางมาจากถนนกาญจนาภิเษกนะครับยึดป้ายบางแคจะมีเดอะมอลล์บางแคซ้ายมือเราก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับข้ามสะพานมาเลยครับข้ามสะพานถนนเพชรเกษมนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยครับและจะมาเจอป้ายอีกป้ายหนึ่งครับเป็นป้ายให้เรากลับรถนะครับ โอเคตรงนี้เลยครับผมกลับรถบางขุนเทียนดาวคะนองนะครับตรงนี้กลับรถเนี่ยจะเป็นการกลับรถใต้สะพานนะครับคุณลูกค้าก็ชิดซ้ายเลยครับ ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตซ้ายมืออีกอย่างนึงก็คือเป็นเส้นทางลัดนะครับบางบอน3นะครับก็สามารถตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยครับตรงเข้าไปประมาณ1กิโลครึ่งครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีหมู่บ้าน ROMSAI การ์เด้นวิวอยู่นะครับคุณลูกค้าก็ขับตรงเข้ามาได้เลยครับและนี่ก็จะเป็นร้านของเราครับผม มาถึงแล้วนะครับสำหรับโชว์รูม ROMSAI FURNITURE ของเรานะครับเราเนี่ยมีสินค้าให้เลือกกันถึง3ชั้นเลยนะครับชั้นแรกเนี่ยก็จะมีชุดห้องนอนชุดโต๊ะอาหารชุดโซฟาก็มีครับชั้นที่2ก็จะมีในส่วนตัวชุดโซฟาทั้งชั้นเลยนะครับและชั้นที่3ก็จะเป็นชุดห้องนอนถ้าใครสนใจนะครับสามารถเข้ามาชมสินค้าที่หน้าร้านของเราได้เลยนะครับเพราะหน้าร้านเนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับมาได้เลยครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 2 ทุ่มเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ search ใน Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า ROMSAI FURNITURE เนี่ยก็จะเจอ location ร้านเลยครับหรือถ้าใครที่มาไม่ถูกนะครับสามารถโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 0869485555 ครับผม